สวัสดีครับ แฟนเพจ The States Times ทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้ววายุ เอี่ยมรัมย์ Content Editor The States Times วันนี้อาจจะมาพบกับฉากหลังที่ไม่คุ้นตานะครับ ก็เป็น feel เหมือนออฟฟิศวันนี้รับบทเป็นมนุษย์เงินเดือนครับ เพราะว่ามีข่าวหรือสิ่งที่น่าสนใจในเรื่องของให้กับมนุษย์เงินเดือนนะครับ ล่าสุดพรรคชาติพัฒนากล้านะครับ ก็ได้ออกมาประกาศนโยบายใหม่นะครับ ให้กับมนุษย์เงินเดือน ซึ่งก็เป็นข่าวดีนะครับ ก็คือมนุษย์เงินเดือนที่มีเงินเดือนไม่ถึง 40,000 บาท ก็จะไม่ต้องเสียภาษีเลยนะครับ ปกติเนี่ยผู้ที่มีเงินเดือน 26,000 จะต้องเสียภาษี แต่พรรคชาติพัฒนากล้าบอกนะครับว่าถ้าเงินเดือนไม่ถึง 40,000 เนี่ยก็จะไม่ต้องเสียภาษี ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาสัมภาษณ์มนุษย์เงินเดือนกันว่ามีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องของนโยบายนี้ครับ
ก็ถ้าเด็กจบใหม่คือต้องบอกว่าเด็กจบใหม่เนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นเนาะอะไรหลายๆอย่างยังไม่ได้ลงตัวยังไม่ได้เข้าที่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดแบบไม่เสียภาษีอันนี้ก็ถ้ามุมมองเรานะเราว่าเออมันก็ดีเพราะว่านอกจากที่เราไม่ได้เสียภาษีคือก่อนหน้านี้เราก็เสียภาษีในรูปแบบอื่นๆอย่างเงี้ยเข้าห้างร้านสะดวกซื้อต่างๆอะไรเงี้ยเราก็เสียภาษีอยู่แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวซึ่งถ้าเกิดไม่ได้เสียภาษีจริงๆตามที่ เขาพูดอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นผลดีต่อเราที่เป็นเด็กจบใหม่ที่กำลังหัดตั้งไข่อะไรเงี้ย
นี่เป็นมุมมองประเด็นเด็กจบใหม่หากมีนโยบายนี้ก็จะช่วย save เงินค่าใช้จ่ายเยอะขึ้น เรามาฟังอีกมุมครับของผู้ที่ได้เงินเดือน 40,000 ถึงแม้ชาติพัฒนากล้าครับจะให้เสียภาษี แต่ก็จะยกเว้นภาษีให้เป็นเงิน 40,000 บาทแรกนะครับ
คิดว่าโอเคเลยนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เงินเดือน40,000กันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ทางเขาจะแบบว่าหาค่าลดหย่อนกันเอาเองคนที่เงินเดือน40,000เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเสียถ้าเสียแบบว่าไม่มีลดหย่อนอะไรก็จะประมาณ5,000ถึง8,000นะคะเราเป็นคนที่เงินเดือน40,000เนาะเราอ่ะก็อาจจะแบบว่าหาลดหย่อนอย่างอื่นเป็น ดอกเบี้ยเป็นเบี้ยประกันชีวิตอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็เป็นหาแบบว่า พวกกองทุนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะได้เสียภาษีส่วนนี้น้อยที่สุดนะคะถ้านโยบายนี้ออกมาก็คิดว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระได้เยอะเลยเพราะว่าเราก็จะได้ไม่ต้องมาหาแบบว่าพวก ลดหย่อนส่วนนี้เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินในส่วนนี้ไปด้วยค่ะ
ยังมีอีกมุมมองหนึ่งที่คิดว่านโยบายนี้ไม่โอเค หากเมื่อนโยบายนี้เนี่ยได้เลือกขึ้นมาแล้วมีการปรับภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นสูงจาก 7% เป็น 8% ขึ้นไป สิ่งนี้นะครับทำให้รู้สึกว่าได้รับผลกระทบมากกว่าสิ่งที่ได้มาจากการไม่ต้องเสียภาษีอีกครับ
ถ้าสมมติว่าเราเงิน40,000เนาะ เราจะได้เสีย ภาษีประมาณ8,000ถึง5,000ในถ้าเกิดเราได้ลดหย่อนส่วนนี้ไปก็คือเงินส่วนนี้เราก็จะหาเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ก็เราก็ไม่ต้องเสียส่วนนี้แล้วเราก็เอาเงินส่วนนี้ไปใช้อย่างอื่นได้เลยแต่ถ้าเกิดแบบว่ามีนโยบายนี้แล้ว การที่ภาษีทุกวันนี้เราเสียภาษีเราจะโดนหักภาษีมูลค่าเพิ่ม 7%ใช่ไหมคะ ถ้าเราได้ลดหย่อนส่วนนี้และปัจจุบันในอนาคต ที่ใกล้จะถึงนี้แล้ว เหมือนแบบว่าปรับจากแวต 7%เป็นแวต 9%อย่างนี้ก็เหมือนจะแบบว่าค่อนข้างไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคือเหมือนเราไม่ได้เสียส่วนนี้แต่ว่าเราจะเสียในรูปแบบอื่นแทนอย่างเช่นอย่างเหมือนเราไปร้านสะดวกซื้อจากที่เราเคยเสีย สมมติว่าเสียประมาณ10 บาทเราเสียเพิ่มมาเป็นเพิ่มอีก1 บาทเพราะแวตเงี้ยก็ถือว่ากระทบเผลอๆกระทบมากกว่าเงินที่ไม่ต้องเสียภาษีไปอีกค่ะ
นี่ก็เป็นความเห็นของมนุษย์เงินเดือนที่มีต่อพรรคชาติพัฒนากล้านะครับที่ได้ออกนโยบายในเรื่องของ ถ้าเงินเดือนไม่เกิน 40,000 บาทก็จะไม่ต้องเสียภาษีครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับมันจะได้ช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับมนุษย์เงินเดือนได้นะครับ ในอนาคตเนี่ยพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยจะมีนโยบายใหม่ๆอันไหนออกมาบ้างเนี่ยต้องติดตามได้ที่เพจ The States Times นะครับ ทีมข่าวของพวกเราเนี่ยจะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังตลอดนะครับวันนี้ผมวายุ เอี่ยมรัมย์ Content Editor The States Times รายงานครับ